สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในหน่วยรบลับแนวหน้า ที่ทำงานในเงามืดของสนามรบยูเครน หน่วยที่แม้ไม่มีเสียงปืนดังสนั่น แต่กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแนวรบ นี่คือเซลลิเคอร์กรุ๊ปหน่วยซุ่มยิงระดับแนวหน้าของรัสเซีย ที่สังกัดอยู่กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Spetsnaz ขึ้นภาพโลโก้ หรือวิดีโอของช่องเทเลครัมเซลลิเคอร์กรุ๊ปเข็มหมุดกลม พื้นที่ปฏิบัติการหลักของหน่วยนี้ คือบริเวณแนวรบด้านใต้ของสงครามยูเครนรัสเซีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่มีการเผชิญหน้าหนักหน่วงที่สุด และมีการเคลื่อนไหวของกำลังพลทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่องเซลลิเคอร์กรุ๊ปไม่ได้เป็นเพียงแค่หน่วยซุ่มยิงธรรมดา แต่เป็นหน่วยระดับเอลิทที่ได้รับการฝึกมาอย่างเข้มข้น เพื่อทำภารกิจเฉพาะทาง เช่นการลอบสังหารเป้าหมายระดับสูงการต่อต้านพลซุ่มยิงฝ่ายตรงข้าม และการทำลายกำลังรบในแนวลึกอย่างแม่นยำ เป้าลูกดอก อาวุธที่ใช้โดยหน่วยนี้ มีตั้งแต่ปืนซุ่มยิงมาตรฐานจุดสามสามแปดลาพูอามาร์คเนมไปจนถึงปืนซุ่มยิงขนาดใหญ่ เช่น Anti-Artillery Rifle ที่สามารถยิงทะลุกำแพงอิฐหรือเจาะเกราะของยานเกราะเบาได้ในนัดเดียว นอกจากนี้เซลลิเคอร์กรุ๊ปยังผสานการทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนขนาดเล็ก ใช้เพื่อการค้นหาและยืนยันเป้าหมายแบบเรียลไทม์เมื่อเป้าหมายถูกล็อก พวกเขาสามารถจัดการได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเงียบ รวดเร็ว และเฉียบขาดตัดภาพ วิดีโอโดรนจับภาพการยิงจริงแบบความร้อน หรืออินฟราเรดเสาอากาศรับสัญญาณดาวเทียม แม้ว่าทางการรัสเซียจะยังไม่ออกมาแถลง หรือยอมรับอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับหน่วยนี้ แต่ข้อมูลจากช่องเทเลกรามที่ใช้ชื่อเดียวกันว่าเซลลิเคอร์กรุ๊ปได้เผยแพร่ภาพ และคลิปจากปฏิบัติการจริงหลายครั้ง แสดงให้เห็นความเชี่ยวชาญ ความแม่นยำ และการเคลื่อนไหวในสนามรบอย่างเป็นระบบ เข็มหมุด ข้อได้เปรียบของหน่วยซุ่มยิงประเภทนี้ คือ การสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาให้กับฝ่ายตรงข้าม เพียงแค่รู้ว่ามีหน่วยลอบสังหารเงียบซ่อนอยู่ในแนวรบ ก็เพียงพอจะทำให้กำลังใจของฝ่ายตรงข้ามสั่นคลอนได้ และในยุคสงครามสมัยใหม่ ที่ความแม่นยำมีค่ามากกว่าการยิงถล่ม หน่วยอย่างเซลลิเคอร์กรุ๊ปกลายเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ โปรเจคเตอร์ภาพยนตร์ ในท้ายที่สุด แม้เซลลิเคอร์กรุ๊ปจะเป็นเพียงหน่วยเล็กในภาพรวมของกองทัพรัสเซีย แต่บทบาทของพวกเขาในสนามรบกลับมีอิทธิพลเกินขนาดของกำลังพล และเป็นตัวอย่างของอำนาจในความเงียบที่กำลังกลายเป็นแนวโน้มสำคัญในสงครามยุคใหม่ ถ้าท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่สนใจข่าวสงคราม และเทคโนโลยีทหารด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ